รวมวัฒนธรรมไทยที่โด่งดังไปทั่วโลก ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในปัจจุบันควรแชร์และบอกเล่าต่อให้กับเด็ก เพื่อจะได้มีความรักและหวงแหนในศิลปะวัฒนธรรมของตัวเอง และวัฒนธรรมที่กล่าวมานั้นจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ TNS THAILAND NOW ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และมุ่งสู่ 100,000 Subscribe ไปด้วยกัน ขอบพระคุณครับ เป็นเอกลักษณ์ของไทยที่ดังไปทั่วโลก สำหรับใครที่เข้ามาฟังใหม่ไม่รู้ว่า หรือว่ายังสงสัยว่าวัฒนธรรมนั้นคืออะไร วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทุกอย่างที่มนุษย์ได้คิดค้นขึ้นมา ทั้งที่จับต้องได้และไม่สามารถจับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปะ กฎหมาย ความเชื่อ ประเพณี ภาพยนตร์ หรือดนตรีและอื่นๆอีกมากมาย อาจจะกล่าวได้ว่าแทบทุกอย่างที่เรากระทำอยู่ ล้วนมีวัฒนธรรมแทรกซึมอยู่ทุกอย่าง ก่อให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ บ่งบอกตัวตนของกลุ่มนั้น ชาตินั้น ว่ามีวิถีชีวิตเป็นอย่างไร นอกจากนี้ วัฒนธรรมยังมีส่วนช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของคน สร้างความเชื่อและคุมความประพฤติ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคมอย่างมีความสุข โดยสามารถแบ่งออกได้2ประเภทดังนี้ วัฒนธรรมทางวัตถุ คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ เช่นเครื่องใช้ หรือเครื่องมือต่างๆ ที่มีส่วนในการดำรงชีวิต และทำให้เกิดวิถีชีวิตต่างๆ ในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นพาหนะต่างๆ หรือรูปแบบที่อยู่อาศัยที่หลากหลายแบบ สิ่งที่จับต้องเหล่านี้ นับว่าเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุทั้งนั้น 2. วัฒนธรรมทางจิตใจ เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อ หรือสภาพจิตใจของคนในสังคม ผ่านสิ่งต่างๆ ที่ยึดถือกันขึ้นมา เช่น จารีตประเพณี ศาสนา วรรณคดี จนไปถึงผลงานศิลปะที่ถูกตีความเพื่อความบันเทิง หรือความเชื่อเป็นต้น แล้ววัฒนธรรมนั้นมีความสำคัญอย่างไรกับคนไทย และเด็กไทยในปัจจุบันนะครับ วัฒนธรรมนั้นมีความสำคัญมากๆ และมากกว่าที่เราคิดด้วย แม้จะย้อนไปตั้งแต่วัยเด็ก แม้จะจำความไม่ได้ สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราจดจำนั้นล้วนมีแต่วัฒนธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ แน่นอนว่าหากเป็นเช่นนี้ วัฒนธรรมคงมีความสำคัญกับคนไทยมากกว่าที่เราคิดมาก ทั้งวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่แสดงภาพสะท้อนรูปแบบของวิถีชีวิต และความดีงามของคนไทย ให้กับชนชาติอื่นได้รู้จักและมองเห็นได้ 2. การมีวัฒนธรรมที่เหมือนกันบ่งบอกถึงความสามัคคีกันทำให้การอยู่ร่วมกันสามารถทำได้ โดยมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเข้าไว้ด้วยกัน 3. ช่วยให้เกิดความสงบเรียบร้อยขึ้นในสังคม เพราะโดยธรรมชาติแล้ว วัฒนธรรมนั้นมักก่อให้เกิดความรัก และความเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่าความขัดแย้ง 4. ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาในสังคมไทย เนื่องจากวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ไม่หยุดนิ่ง และไม่สามารถหยุดพัฒนาได้ ความเปิดกว้างจะทำให้เกิดแนวคิด และการคิดค้นเรื่องใหม่ๆ ที่น่าสนใจอยู่เสมอ สำหรับวัฒนธรรมที่เด่นๆ ที่วัยรุ่นในปัจจุบันของไทยนะครับที่จะต้องรู้ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจและมีชื่อเสียงนะครับ และโด่งดังไปทั่วโลกด้วย อย่างเช่นการไหว้สวัสดี การทักทายของคนไทย ถือว่าเป็นการกระทำที่แสดงถึงความเคารพ ความนอบน้อมต่อบุคคลอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า รวมถึงฐานะทางสังคมที่มีความแตกต่างกัน การสวัสดีหรือการยกมือไหว้ จะสามารถลบความแตกต่างนั้นออกไปได้ แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียม และการให้เกียรติกันอยู่เสมอ สิ่งนี้โด่งดังออกไปสู่สายตาชาวโลกมานานมากแล้ว และเป็นที่จดจำอยู่เสมอว่า เวลาที่ชาวต่างชาติพูดถึงคนไทย ก็คงมีเรื่องการไหว้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ในการทำให้เขานึกถึงความเป็นไทยอย่างแน่นอน 2. อาหารรสเผ็ดหรือรสจัด อาหารไทยมีชื่อเสียงหลายเมนู โดยมากจะเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ดร้อน เช่นต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน ส้มตำ หรือก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นต้น หากสังเกตดีๆ อาหารเหล่านี้จะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่หลายอย่าง ที่สามารถแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของคนไทยได้ เช่น การที่คนไทยเป็นคนที่ชอบทานอาหารที่มีรสชาติที่เผ็ดและเค็ม และถือว่าเป็นวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่ชาวต่างชาติสนใจ เพราะมีไม่กี่ชาติที่นิยมทานอาหารรสเผ็ด หรือเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ ในวัตถุดิบที่นำมาทำอาหาร โดยเฉพาะเครื่องเทศที่สามารถหากันได้อย่างง่ายในประเทศไทย บางบ้านก็ปลูกเอาไว้รอบบ้าน ต่างจากชาวต่างชาติที่มักจะไปหาซื้อในห้างสรรพสินค้า 3. ประเพณีของไทยต่างๆ ประเพณีในประเทศไทยนั้นมีความหลากหลาย และแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตามรูปแบบของความเชื่อ และในแต่ละภูมิภาค แต่ไม่แตกต่างจากรูปแบบของอาหาร เช่นภาคกลาง มีแข่งเรือยาว หรือประเพณีทางภาคอีสาน แห่นางแมวขอฝน ประเพณีหลายอย่าง แม้แต่คนไทยเองไม่รู้จักประเพณีนั้นก็มี ด้วยประเพณีโบราณหลายอย่างเกิดขึ้นด้วยความเชื่อของชุมชนเล็กๆ และถือเป็นสิ่งที่แปลกต่อคนภายนอกชุมชนเป็นอย่างมาก และสิ่งที่โด่งดังในปัจจุบันที่สุดก็คือประเพณีสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทงที่แต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคก็มีชื่อเรียกประเพณีลอยกระทงนั้นแตกต่างกันไป อย่างเช่นเชียงใหม่ก็จะเป็นประเพณียี่เป็ง แต่ก็ยังคงเป็นการสืบสานอนุรักษ์การลอยกระทงเหมือนกันทุกๆที่ 4. ผ้าไหมหรือราชินีแห่งเส้นใยที่เราพบเห็นเป็นปกติในภาคเหนือที่มีการผลิตอย่างประณีต ยิ่งถ้าหากไม่ใช้เครื่องจักรช่วย เป็นการทำจากท้องถิ่น โดยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ และลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าไหมได้มากขึ้น สำหรับผ้าไหมไทยนั้น โด่งดังจากคุณภาพและลวดลาย จนปรากฏในเวทีโลกหลายต่อหลายครั้ง บางคนถึงขั้นเก็บสะสมอย่างจริงจัง ทั้งเพื่อเอาไว้ใช้งานด้วย หรือเพื่อเพิ่มมูลค่าตามกาลเวลา ถือเป็นมรดกของชาวเหนือของประเทศไทยที่ส่งต่อกันมาอย่างยาวนาน 5. ศิลปะการวาดภาพตามผนังวัด ความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้น มีความหลากหลาย แต่จะกล่าวถึงสถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยเอกลักษณ์ และยังเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความเชื่อ หรือตัวตนของวัฒนธรรมของไทยได้เป็นอย่างดีนั้น คงหนีไม่พ้นศิลปะสถาปัตยกรรม หรือภาพวาดต่างๆ ที่ปรากฏขึ้นในวัดทั่วประเทศ ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ดี ด้วยความสามารถจากการวาดภาพที่เป็นเอกลักษณ์ ประกอบกับการนำเสนอของแต่ละวัดที่แตกต่างกันไป บางวัดอาจจะเดินทางเข้าถึงยาก แต่ก็เต็มไปด้วยความร่มเย็นและธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีวัตถุและลวดลายไทยต่างๆ ที่ตกแต่งโดยรอบที่สำหรับคนไทย คงมองว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว 6. การยิ้มให้กันและการนับถือแบบเครือญาติ การยิ้มทักทายกับคนที่รู้จัก หรือการยิ้มให้กับคนที่ไม่รู้จักเมื่อเดินผ่าน แสดงถึงความเป็นมิตรต่อบุคคลอื่น เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลายชาตินั้นมองว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่พบเจอได้ในประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการนับถือกันของคนไทย โดยเราเป็นชาติที่เรียกผู้อื่น โดยใช้คำศัพท์ที่แสดงถึงความเป็นเครือญาติ ทั้งที่ไม่รู้จักกัน เช่น ลุง ป้า คุณตาคุณยาย ซึ่งหากเป็นชาวต่างชาติอาจจะทดแทนกันด้วยคำเรียกที่ว่า you หากไม่รู้จักกัน แล้วค่อยแนะนำตัว จากนั้นก็เรียกชื่อจริงกันทันที 7. ภาษาไทย ภาษาไทยถือว่าเป็นภาษาราชการของไทย และใช้อย่างเป็นทางการเพียงประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถบอกได้แล้วว่า ภาษาไทยนั้นเป็นเอกลักษณ์ วัฒนธรรมไทยที่มีความสำคัญมากแค่ไหน ด้วยความซับซ้อนของการออกเสียง และคำยืมจากภาษาต่างๆ ทำให้ภาษาไทยนั้นมีความยากในตัว และเป็นสิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างแน่นอน 8. มวยไทย เป็นศิลปะป้องกันตัวที่โด่งดังไปทั่วโลก เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณ จนหลายคนเรียกว่าเป็นอาวุธที่รุนแรง จนมีการนำไปปรับปรุงปรับเปลี่ยน ให้เป็นมวยรูปแบบต่างๆ และนำไปใช้ในการแข่งขันระดับโลก แต่สำคัญคนไทยมีความนิยมมวยไทยแท้จริง ที่ยังคงสามารถหาดูได้อย่างแพร่หลาย ตามที่ต่างๆ และเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติ จนมีคนเดินทางมาเรียนในค่ายมวยของประเทศไทยแบบไม่ขาดสาย รวมไปถึงการเปิดค่ายมวยในต่างประเทศด้วย และเรามารอลุ้นกันนะครับว่า มวยไทยนั้นจะสามารถบรรจุในโอลิมปิก 2028 ที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้หรือไม่ ติดตามกันต่อไปนะครับ และเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้ว และเมื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อย่างเราๆเนี่ยแชร์คลิปนี้ต่อไปให้กับวัยรุ่นเยาวชนไทยในปัจจุบันได้รู้ได้ฟังกัน ว่าวัฒนธรรมไทยนั้นมีความสำคัญมากแค่ไหน เพื่อจะได้ให้ช่วยกันสืบสาน สานต่อวัฒนธรรมไทยที่เป็นเอกลักษณ์ให้อยู่ต่อไป หรือดัดแปลงอย่างสร้างสรรค์ เพื่อสามารถสร้างความจดจำอย่างมีชั้นเชิงต่อไปในอนาคต และทำให้เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง และไม่สูญหายไปจากโลกนี้ เอาละครับ และทุกคนละครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เรื่องที่ผมได้พูดไปนะครับสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมทั้งหมดนี้ และมันอาจจะไม่ใช่แค่วัฒนธรรมที่พูดไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีอีกหลายวัฒนธรรมไทยหลายประเพณีไทยที่ไม่ได้นำมานำเสนอในคลิปนี้ด้วย โดยคนในแต่ละภาคนั้นจะรู้กันดีนะครับว่า ในจังหวัดของตัวเองในภาคของตัวเองนั้นมีอะไรที่โดดเด่นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เอาละครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปใหม่ต่อไป และสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ